โอเคถือว่าวันนี้ก็เป็นวันดีและก็เป็นวันครอบครัวอีกวันหนึ่งที่ว่าเราได้ มีสมาชิกเพิ่มเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับ ก็
ลืมเอาขาตั้งมา
เป็นน้องบอยนะครับแต่ว่า ก็เป็น
มันจากร้านที่ไหน
ก็เหมือนเดิมก็ คือเป็นประเพณีในการรับน้องนะครับเป็นประเพณีการรับน้องก็ไม่เคยว่าก็ รับแผ่นก็ น้องบอยรับแผ่นก็เดี๋ยว รับแผ่นก็เดี๋ยว มีการรับแผ่นก่อนนะครับ
จะตีได้บ้างนะ จะไปไหม
เดี๋ยวเราให้น้องบอยถอดเสื้อก่อนนะครับถอดเสื้อแล้วก็เดี๋ยวมีการรับแผ่นแล้วก็มีการ รับแผ่นก่อนนะ
เดี๋ยวถ่ายลง YouTube ไปเลยเนี่ย
ลง YouTube ด้วยเหรอ
เออลง YouTube เลยผมลง YouTube
ไปเลย
มืดมันมืดอ่ะ
ไม่มืดกล้องมันสว่างอยู่
ไม่เดี๋ยวน้องบอยนั่งตรงนี้นั่งในข้างในไม่ต้องเดี๋ยว
มันมืดนะ
เดี๋ยวน้องบอยนั่งข้างในเนี่ยข้างใน เดี๋ยวให้พี่เบิร์ด พี่เลี้ยง
ไม่น้องกัน
โอเค
พี่เลี้ยงอยู่
เดี๋ยวเป็นรับแผ่นเดี๋ยวมันจะมีแผ่นบูเนี่ยมันมีสองสีเนี่ย สีแดงกับดำเนี่ยครับเดี๋ยว พี่จะทำให้
วันนี้มีสีเขียวด้วย
วันนี้มีสีเขียวเลยสีเขียวอย่าเพิ่งสีเขียวเพิ่ง
วันนี้มีสีเขียวด้วย
มา
วันนี้มีสีเขียว ฮะ กล้องกูก็ชัดเหลือเกิน ได้แหละพอได้เห็นอยู่โอเค
เดี๋ยวผมไปลงกระต่ายก่อน
กันหนุกันเอาไว้จากบ้านเลย
ไฟไม่มี
ผมไปดำกัน
ลองน้ำป้า
เดี๋ยวเขาบอกก้าว คิวนะป้า เดี๋ยวผมเป็นยักษ์เองผมเป็นยักษ์เอง
เปิด ไม่ว่าเอาปากกา
มาทำให้กับรัก
ไปไหนอ่ะ
จริงจังไปไหนแล้ว
จอยพาวายในนู่นเลยคะ
โอเคครับผมให้เป็นบูเลยครับผมให้เป็นบูเลยครับ
หันหลังไหมให้พี่เขาหันหลังไหม
หันหลัง
หันหลังดีกว่าพี่หันหลังหันหน้าไปงั้นเออ
เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เออมองไปนั่งมองนั่งมองนั่งมอง
ข้างหน้ามีอยู่แล้วเดี๋ยวข้างหน้ามีอยู่แล้ว
นั่งมองนั่งมองไปก่อน
เก็บกดจากปีที่แล้วแน่
ส่งไว้เตือนี้แหละที่ผมอยากได้
ถือแล้วไป
ไก่วัดกระทิงไก่วัดกระทิง นี่จังสินี่
เอาเลย
เดี๋ยวพี่เชนกระทิงนะเดี๋ยวให้เว้นกระทิงให้พี่เชนนะ
โอเคได้
เว้นกระทิงให้พี่เชน
ไม่เป็นไร ผมบันทึกไว้หมดพี่ก็ดูไว้
มาเป็นเดือฮะ
คอมีชนเผ่าอะไรเนี่ยเผ่า
อาบาเช่อาบาเช่ เงินแดงเงินแดง
เฮ้ยเปิด ขาตัวขาป้อมมาดิ
เอออย่าไปด่ามันดูมันเป็นเดือฮะ
มันชอบใจจังมันหัวเราะเลย ใจประมาณว่า
นี่เอามาแค่สีเดียวนะ
นี่มัน ไม่ได้แกล้งนะครับมันเป็นประเพณีนะครับเป็นประเพณีของการเข้ากลุ่มของบูว่าฟ้านะครับ
สีแดงสีแดง สีแดงสีแดง
มันต้องเที่ยวตัวเลย
มันมี6อันนะ
ไม่หัน
มาเลยเหรอสีเหรอ
นู่นดูนู่นดิ นู่นนะ แต่ดูผมเหรอ แล้วผมถ่ายวิดีโออยู่นี่
เอาละครับพี่เชนรังสรรค์นะครับรังสรรค์บูเลยครับ
พี่เชนมือหนึ่งเลยว่าสวย
โอ้ย
เนี่ยเขาบอกว่าสักปลาคาร์ฟได้ปลาดุกคลองเตยอ่ะ สักปลาคาร์ฟได้ปลาดุกคลองเตย
เดี๋ยวไม่นานน้องบอยก็ได้เป็ดไอ บัวฟ้าแล้วนะครับ
นี่มัน
เลือก
ชุบ
เลือกได้เป็นบู
เผาคอเขียวหรือเปล่า
ใส่เงาด้วยใส่เงาด้วยใส่เงาด้วย
เผาคอเขียวหรือเปล่า
ผมต้องการไกลมากเลย เฮ้
ย ของผมหลังมันมีลายอยู่แล้วผมไม่ได้ นี่ตัวเกี้ยงๆเลยเนี่ย
โอเคนะครับ ตอนนี้กระทิงตอนนี้ เริ่มมาแล้วครับกระทิงมาแล้วครับ
กระทิงไม่มียาไม่ได้เลย
กระทิงเริ่มมาแล้วครับตอนนี้พี่เชนวาดไฟอยู่ครับวาดไฟอยู่ ไฟมาแล้ว เติมไฟได้ไหมเติมไฟได้ไหมเดี๋ยวว่าให้น้องเติมพี่เติมไฟได้ไหมเดี๋ยวให้น้องเติม
เหมือนในแพดกระทิงมันมีเล็บเขียวด้วยนะผมเห็นนะ
เรียบเหรอ
เออเล็บสีเขียว
โอเค
เนี่ยเล็บเขียวด้วย
อ๋อ
เล็บเขียว
ตอนนี้ผมว่า
เล็บเขียว
บลูเข้าไป
เล็บเขียวเล็บเขียวเล็บเขียว
ร่างกายน้องบอยแล้วครับโอเค
บอยยกมือหน่อย
โอเคเดี๋ยว แผ่นเรายังไม่ครบนะ
มันมีหก
นะครับ
มันมีหกมันมีหก
ไม่ยังมีซ้ายขวาอีก
มันมีหกมันมีหกอันน่ะไปไหนหมดอ่ะ
ยังมีซ้ายกับขวาอยู่นะ
พี่เอ็มมันมีหกเล่มอยู่ไหนหมดอ่ะ เอาออกมา
MC ยังไม่มีนะครับ MC
แก่เลยพี่แก่เลย เผื่อมันเขียนไม่ออก
ตอนนี้พี่น้อยวาดเอ็มนะครับมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวพี่เล็กถ่ายแล้วมันพี่
พี่เย็นเติมไอ้
อะไร
บีไม่ได้ดิ
ตอนนี้ขับนะครับขับมาแล้วขับเข้ามาแล้วขับ
เอาไปดีเต้ไปดีเลยพี่เที่ยว นี่พี่เชียร์ทำนะครับ
โอเค ตอนนี้ถือว่ามอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาในแฟลตของ น้องบอยนะครับ
พี่เชียร์ใส่บีตีมึงเลย
โอ้โห
อ๋อ MC
เราด้วยตอนนี้
โอ้เลยเงาดอกมึงใส่จับอะไรดิ เ
เช็ดหูหน่อยเช็ดหูหน่อย
พี่เชียร์ไม่น่าทำบอย
พี่เลี้ยงอย่าทำเยอะเดี๋ยวโดนเยอะ
ไม่ได้ มีแล้วไม่โดน
โอเค ตอนนี้
เดี๋ยวก่อน
พี่เชนกำลังแรงเงาได้ครับแรงเงาให้อยู่
ยังคิดไม่ทันเลย พี่โบนแก่แล้วไม่ได้
พี่เชนก็ไม่โดน
มันจะกลายเป็นว่าเราจะปีนเกลียวบอล
อะไรน้อง
ให้บอยเราคนเดียวพอแล้ว
ทิ้งไปก็ได้นะเดี๋ยวโดนต้นโยนเอาไม่ออกรู้เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเจ็บ
ทีนี้ แฟลตหลังเราหนึ่งว่าเต็มยังเต็มยังพี่บอลเต็มยัง พอยัง พอนะไปได้นะทีนี้ ข้างหน้าครับข้างหน้าครับ
เออ
โอเค
เอาดิมันทศกัณฐ์นี่หว่า
เปียกไปเลยมาหลังให้มัน
น้องบอยคืนนี้ขอให้คิดว่าพี่ๆรับน้องนะครับนะอย่าไปคิดอะไรมาก
เดี๋ยวมีของขวัญ
มีกล้วย
ของขวัญให้น้อง
ถ้าว่าพรุ่งนี้จะดูอะไรอ่ะดูในคลิปอันดอยนะครับนะจะรู้เลย ใครทำอะไรไว้อ่ะน้องอ่ะดูในคลิปอันดอยนะ
ไม่เพิ่ม
มีของดี
ยังขาดใครอีก
มีมาได้
ยัง
มีมาได้
แม่บอกช่วยป้า
พี่เล็ก
สวยนะ
ไปวันเราไม่เดินเดินเหรอ ด้วย
เดี๋ยวมันจะใส่รูปที่
ทำแต่บ่อยเหรอได้ด้วย
เอา เอา
เรื่องนี้
เอา
ความอยากใจ
วันนี้
พี่มาแล้วพี่
อะไรอ่ะ
คืนนี้น้องบอยไม่ว่าเป็นเด็กพักนะครับนะ
หวยอ่ะอ๋อหวย
โอ้ย ไปดอย
โอเค โอ้โห
ไปดอยพวกไอ้
นี่ตรงนี้
นี่นะครับความรัก
เอาอย่า อย่าสู้กี้อย่าสู้กี้
เนื้อฟ้า นะครับนะ
เฮ้ยเขาไม่ได้ท้าเขาไม่ได้ว่ากันแล้วเนี่ย ท้าหมดแล้ว
สิ่งไหนที่ว่าพี่ๆว่าให้บอยอ่ะ พรุ่งนี้บอยดูเองนะโอเค
แม่ดู
เนี่ย
เอา
พี่เลี้ยงเราสุดยอด
เช็ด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 
ก่อนเลย
เออเช็ดก่อน
เอาจัดมา
เช็ด
กันเข้าไปน้องไป ไปให้พี่หน่อยไป
ปากกาไปไหนหมดแล้วอ่ะ ปากกามีหกด้ามอ่ะ
มึกไม่ขึ้นแล้ว
เบิร์ดมันออกกองหัวเลยด้วย
มันไม่ติดแล้วอ่ะมันไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วเอาไหม ไม่สิไม่ติดแล้วพี่เดี๋ยวเอาไหมไม่ติดแล้วเอาไหม ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วเอาไหมไม่บีลองแค่พี่
บอยไม่ต้องกลัวคือเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องนะคนไหนทำเยอะรู้ไว้เลยพรุ่งนี้มีคลิปอยู่
คิดอะไรไว้
มันไม่ค่อยติดเลยพี่พี่พูดว่า
มันมึกเลย
มันเมื่อเหรอพี่แกไปเลยเมื่ออะไรบนเดี๋ยวยากเลย
ว่าไง โอเคได้
มันเลือกออก
น้องต้อมหรือว่าฟ้าสีชนครับ โอ้โหหัวใจครับหมายครับ
ข้างนี้ด้วยกัน ข้างนี้ด้วยเอาเป็นโลโก้อะไรหน่อยดิ
หัวใจสีแดงนี่ของน้องต้อมหรือว่าฟ้าสีชนนะครับ
ไม่เรื่องลงแล้ว
มันอยู่เป็นยังไงวะเล่
เนี่ยเอาขาดิ ดูเพื่อนครับเดี๋ยว
นี่แหละที่มันอยู่พื้นที่
เดี๋ยวนะมึงก่อนเลยนะหนังออสนะเพื่อน มันเดี๋ยวหักกับมึง
โอเค แผ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยไหมครับ
เอาฮาเล่สวยๆหน่อยกัน
เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมันมี เข้าพิสูจน์
ใกล้เคียง
ดินน้ำสาบานนะดินน้ำ เขาเรียกอะไรนะ น้ำอมฤตน้ำอมฤต
มานี่มือนี้ไม่ได้นะอะไรวะ รับตามมือนี่กระจับปากมือ นี่จะล้างออกปากมือ
น้ำอมฤตนะครับเดี๋ยวน้ำอมฤตแล้วก็ เดี๋ยวเอาก่อนเลย
มึงถ่ายรีบไปแดงเลย
เอาสามอาร์ตแล้ว
มีลิฟต์ไหม
มีลิฟต์
มีลิฟต์
น้ำ
น้ำ
ยัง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 
มันไปเที่ยวไม่พอเลย
โอเคเอาไปเทปเอาเทปก่อนเอาไปเที่ยวไม่พอแล้ว เอาเวิร์ดไม่พอที่เขา ปีเดียวไม่พอที่เขา
มันเปลี่ยนมาแต่น้อย
เห็นมาแต่ไม่รู้
น้องเบิร์ดเมียดามาแต่บ้านไหม
เออเราจังเลย เอาจิ้นเลยมึง
เอา ครบไหมครบไหมอยากเที่ยวครบยัง
ใครยังไม่ได้ทำ
โอเค น้ำอมฤตนะครับ น้ำอมฤต
ดีนะพี่บอลคือไหน
เดี๋ยวคือน้ำอมฤตคือเดี๋ยวดินจากพี่ก่อนนะครับเดี๋ยวดินจากพี่ก่อน
ดินตรงไหนนี่เหรอไปตั้งนี่เหรอพี่ ตั้งนี่ไหม
เดี๋ยวต่อเลยน้องซันต่อเลยเดี๋ยวสมาชิกดินทุกคนนะครับมันเป็นลักษณะมันเป็นความรู้สึกของ ทีมนะครับมันเป็นความรู้สึกของทีม
เลี้ยง ให้ดูก่อน
ครับพี่โบครับพี่โบครับ เอาครับ พี่เล็กพี่น้อยดินน้ำมาไม่ได้พี่
เอาน้ำ
เอาพี่เชนครับพี่เชน
เบิร์ดเอาน้ำเย็นมาก้นดิ
น้ำเย็นเติมแค่ไงคน
อ๋อเดี๋ยวนี้
ตัวเดียวแค่น้ำนี่
พี่น้อยครับพี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไป
มาใช้
พี่น้อยครับ พี่เล็กพี่เล็กครับพี่เล็ก
พี่เล็กนะซิ
เล็กไปยัง
พี่เล็กไม่เป็นของเท
ตอนปีไม่
พี่เล็กครับ นี่ไม่ครึ่งแก้วพี่ไม่เป็นครึ่งแก้วพี่เหรอ พี่เล็กครับ พี่เล็กรักหมารักหมาครับรักหมาดินหมา
ไปนี่
เอ็ม
น้อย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 มาครับ น้อยมาครับ
เออหลักเดินมาเลยพอแล้ว พอ เอาอะไรมานะ เอาพอ
เอาครับน้องครับ
นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวกำบอยมากับมัง
น้อยครับ
รักมากเรียนมาก
ไม่เขามาถูก
เดี๋ยวอีกไหมน้องกันน้องกันเดี๋ยว
โอ้ยรู้ใจเร็ว แรงครับบู
น้องต้องไปยัง น้องในเจ้าไอ้ ดูเลือดตอนเลยมันได้เลยวะ
ไม่แม่บ้าน
อ๋อ
ไม่บ้านเหรอ
เออไม่อย่าไปทำมันอย่าไปทำ
น้องเบิร์ดไอ้น้องกันน้องกันน้องกัน
อย่าไปทำบอย
โอเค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  เอาเลยครับ เอาเลยครับน้องบอย
พร้อมแล้วเหรอ
สามที
สามที
ไม่สามที
สามทีเลย
ไม่สามทีให้โอกาสสามทีก็คือว่าไม่ต้องมีทีเดียว
สองพี่โบเดี๋ยวมาเลยบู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 
กินน้ำน้ำน้ำ
บูบูเฮ้ยบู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 
ไม่มีเพลงปลุกใจ
บูแม่ของเราอ่ะของเราได้ไม่
ปัก
ไปแล้ว
ทำตาคุ้มแล้วทำตาคุ้มแล้ว
เอาหลับเป้าอย่างนี้นะหลับเป้าได้ดิหลับเป้าตุ้ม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  เปิดตู้ไม่ใช่ไม่ใช่หลับเป้าอย่างนี้ ไม่ต้อง
ขังที่โน่เลย
เอาหลับเป้าเหมือนนี้
ว้าว
หมดแล้ว
ยินดีเข้าครอบครัวบัวฟ้านะครับ
เดี๋ยวต้องกินหลับเป้ามาแล้วทุกคนนั่งเดี๋ยวไปมาเลย
โอ้ยมีน้ำเล่ามีน้ำเล่าอีกเอาโอเคโอเคโอเคโอ้ยมีน้ำเล่าว้าว โอเคโอเคโอเค นี่รักหมา รักหมารักหมามีน้ำเล่าแล้ว
โอเค
เอาน้ำเล่าน้ำเล่าน้ำเล่าอีกถอนนึงอีกถอนนึง
ถอนนึง
ไม่พี่ผู้ช่วย
มีไหมมีไหม
ผู้ช่วยเอาเลยมาดาวครับเกลือ
เอา พาไปเลี้ยงทำไม่ด้วยทำไม่วัดก้าด้วยมาได้มาได้หนักเรื่อง
มาแล้วมาแล้วเรื่อง
มีมอนี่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 
ให้ไปบอลนะ
ให้บอลนี่
ให้บอลนี่อ๋อไปบอลนี่ด้วยมาได้เลยด้วยอ๋อจับมือ
เดี๋ยวหมาไปเลยเลย โอเคโอเคโอเค
เอา
โอเคโอเคโอเค
เอาจะข้อขวด
มาเอาขวามาเลย
โอเคน้องแพรมาน้องแพรมาเอาขวานมาเลยหาของเคียงมาเลยน้องแพรหาของเคียงมาเลย น้องแพรหาของเคียงมาเลย ลงทุนไหม
ไม่มีใครทำมึงเลยเดี๋ยว
ลงทุนเลย
ไม่ได้เราแพ้เนี่ยที่เหลือของเราแพ้
ดีใจเลยเหรอ
โอเคครับไปแล้วครับจะไปแล้วครับ
กินอันนี้ไม่เอานี่ด้วย
ไปแล้วครับไปไป
ใส่มะนาวหน่อยดิเฮ้ย
ไปแล้วครับจะไปแล้วครับ
เออ
เอาเกลือไปนะเอาเกลือไปนะมือไว้ทำ
เอาวงในราชานามรับอาพันธ์อยู่
เดี๋ยว
ทำเกลือ
กินนี่ก่อน
อย่าไปมั่วมันได้มันหลับน้องอยู่
มะนาวหน่อยกินมะนาวหน่อยบีบกินมะนาวหน่อย
ก็เราไปน้ำแล้วคน
อย่าไปมั่วเผือนนะมันมีความทุกข์เรื่องนั้นนะมัน
นี่คือว่าไม่ได้ถือว่าแก้วงั้นดิ
เราพี่ไม่จำน้องนะ
นี่ครับ โอเค
พูดย่อยย่อย
ไหวอยู่แล้วครับเข้าวูไหวอยู่แล้ว
คิวไม่มีเลย
โตทองแดงครับ โตทองแดงครับ
ไม่ล่อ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 
ไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาสครับผม ยินดีครับ
ใครมาแต่ตัวสุดๆเลยนะ
โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปแล้วก็บอกผมอะไรกันก่อน นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามี
มืดอ่ะ
กิจกรรมนิ่งก็เดี๋ยวเราจะพูดข้อมือก็คือเดี๋ยวเราจะไปพูดข้อมือนะแล้วก็เรา รู้กันโอเคนะครับ
ให้เราบอยได้กิน
ให้เราบอย
ให้เราบอยอะไรก็
ไม่
ได้การถ่าย มาที่จะไปเล่นกันแล้วมันต้องรอด
เราอดแล้วนะทีนี้กับข้าว
มันเหมือนมาแก
ไม่ได้ไม่กินเลยนะ
อย่าบ้วนนะอย่าบ้วน
โอเค โอเค เมื่อ ให้เราไหว้เก่ากล่าวกันได้ในการเข้ามาในผู้นะครับ คือว่าทำที่คือนักไปมาแต่ว่านักไป เล่นในกลุ่มว่า ที่มาที่ไปที่ยักเข้ามาในบูฟ้า เหลืออะไร
มันก็มีไม่กี่สิ่งครับ อย่างแรกก็คือดีใจ ที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวบูโอฟาด อย่างที่สองก็ภูมิใจที่ได้มาอยู่ในครอบครัวอันสุเกียรติที่นี่ครับ ผมมาทำทิพย์จริงๆมันก็ติดขั้นอยู่เหมือนกับท่านเลยแต่ว่า ผมได้รับความอบอุ่นความรักจากพี่ๆทุกคน ผมถือว่า บูโอฟาดเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก ซึ่งก็ มันก็ไม่รู้จะคุยได้ไงเพราะว่าเราก็ตามทิปที่ผ่านมาเราก็ได้คุยได้พบปะได้เจอกัน ก็ รัก ในไอ้ครอบครัวนี้แล้วก็เป็นเกียรติมากครับ กดสั่งเคยไอ้กดสั่งทำพุ่มมาทิปกระบี่ว่าข้าวเหมือนในกลุ่มนี้เผื่อ แล้วผมบอกกดสั่งวันนั้นผมเมาผมบอกไม่ได้ไม่รู้แต่ผมมา ที่ผมเขา บุกว่าไอ้ภาพนี่ก็คือ อย่างแรกเลยผมว่าน่าจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เป็นความอบอุ่นที่เราสามารถรู้จักมันได้ทุกคนครับ ครับเป็นเกียรติมากครับที่ได้เข้าอยู่ในกลุ่ม บูพัฒครับ
ให้น้องว่าดับชื่อไหมครับ
อีกข้ออีกหนึ่ง ข้ออีกหนึ่ง เดี๋ยวข้ออีกนิดหนึ่ง ข้าวในภูฟ้าแล้วน้องต้องรู้จักทุกคนนะครับผีข้อคำเดียวเองคือต้องรู้จักทุกคนเพราะว่าข้าวมาแล้วเนี่ย มันเป็นครอบครัวแล้วนะครับถ้าว่าพี่ทีถ้าว่า
มันอยากทาไม่จบตีนะ
ถ้าว่าพี่บอกพี่ว่าน้องตัวนี้ชื่อได้เนี่ยน้องต้นไหม
ได้
โอเค
สบาย
สบายบอยจำหัวดีแล้วบอย
แต่กระเป๋าดิ ใช้ได้เขียนโฟม
โอเค
วันนี้ชื่ออะไรเนาะวันนี้ชื่ออะไร
ไอ้เบิร์ดครับ
อ๋อไอ้เบิร์ดโอเค
กำลังป่วยแล้ว
โอเค
แต่ถ้าหลังจากนี้ไม่
ไม่เป็นพื้นเมื่อไรมึงอะก็ต้องหลุดนี้น้องอยู่
ถือว่าโอเคเลยไหมน้องบอยรู้จักกันไหมทุกคนเลยพี่ว่าพี่จากพี่ดูจากก้าแล้วพอน้องไปกับตามทิศแล้ว ทุกคนน้องรู้จักกันแล้วนี่คนนี้พี่อยู่คนนี้ชื่ออะไร
พี่น้อยครับ
โอเคครับ รู้จักกันแล้วพี่ว่ารู้จักแล้ว โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ถ่ายรูปนะครับแฟนผมอะไรนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวมันมีเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
คนนั้น
ถ่ายรูปแล้วก็ ใส่เพชรแต่ว่าเพชรเนี่ยมันจะติดเขี้ยวมา
ไม่พี่ให้เลยจดตัน
มาเร็ว
จดตัน
ตาแป๊บทุกคนลงครับ
เอาใส่นี่มันผมอะไรมันผมอะไรมัน
พี่โบใจเย็นพี่โบ
โอเค
ไอ้มันจดตันนี้โอ้หลังนี่นะพี่โบหลังนี่หลังไหม หลังนี่โอ้ ติดมัดเลยเพื่อน
โอเคเดี๋ยวเราไอ้ใส่ของผมอะไรก็ได้นะครับ โอเคไม่แต่ว่าถ้าเราใส่เพชรมันเขี้ยวมัน โอเคเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าครอบครัวบัวฟ้านะครับเนาะแล้วก็ มีได้ก็คุยตลอดเลยนะครับสีที่ว่า แต่ว่าน้องเป็นหนึ่งในครอบครัวเลย
ให้น้ำไก่ชน
โบทำอะไร
ให้น้ำ
พี่โบยังไม่ได้ที่พี่โบยังไม่ได้
ไป
ให้น้ำไก่อยู่
พี่โบยังไม่ได้ที่พี่โบไม่พี่โบแกเอาคืนแกเก็บคนเนี่ยแกอยากเอาจะเอาคืน
กดดันมานะ
กดดันมานาน เดี๋ยว
นี่เหมือน
ใส่รูปกันไม่ต้องใส่เพชรก็ได้ใส่รูปกันใส่รูปกันไปใส่รูปด้วยกัน ครับ ไปเดี๋ยวไม่ต้องใส่เพชรก่อนนะตึงจะถ่ายรูปกันก่อนตึงเดี๋ยวเราถ่ายรูปเดี๋ยวเราใส่เพชร มาพี่เจอเลยพี่
เธอ
มาได้ก็เดี๋ยวโจตันแป๊บเดียวเลย
ได้
<laughs>
ไปดู ดูมึงจะพี่จ้อยเหรอพี่จ้อยเอ็งจ้อยมาให้กับกูไหม
นี่ตัวเดียวครับตัวเดียวครับพี่โบ้เองกินโต๊ะเลย
เดี๋ยวไม่ให้พอเลย
ไม่รู้
น้องบอยนะเคย
โบ้
กอดคนนั้นนะกอดคนนั้นเลยกอดคนนั้นได้เลย
มัน
กอดคนนั้นเลย
ไปเถอะพี่น้องมาบอยมึงหลับไปก่อนเลยมึงหลับตาหลับดู นู้นเลยเอาไปได้บอยเพชรเกอร์บอยไปได้เพชรเกอร์
เอาครับ เชิญสมาชิกบัวพระทุกคนเข้าถ่ายรูปครับ
เธอ ถือให้หน่อย
ต่อเดียวพี่โบตามอยู่ให้เดียวพี่โบสนาม
ถืออย่างเขาเนี่ยถืออย่างเขาเนี่ย ไม่แสงมันไม่พอ นู่นน่ะมันเบิร์ดมันทำมือดันเนี่ย
ไอเดีย
ครับไอ้ต้นไอ้บาสบุกคนนั้น
ปีว่าได้ครับผม
เนี่ยหี
นี่หน้าผมเกี่ยวแบบนี้เลย
อ๋อมุมเนี่ย
อ๋อไม่มันมืดนะโทษว่านี่มันมืด
เดี๋ยวโทรหาเพชรดาก้อนนะเดี๋ยวริมคอย น้องพ่อเพชรดาก้อนอีกที
ตรงนี้มันมืดมากเลย
หน้าผมเกี่ยวแบบนั้นเลย
พี่ยอด ไว้น้องหน่อยไว้น้องหน่อย
ไม่มืดนะต้องการ
มืดมาก
ได้ไหมของพี่
ของพี่มันได้อยู่แล้วแหละ ของผมเป็นวิดีโอมันก็ได้เท่านี้ต้องเข้าไปใกล้ๆของผมอะ
ได้ไหมของน้องบอย
ได้อันนี้ถ่ายได้ก็ได้แหละของผมเป็นวิดีโออาจจะไม่อันนี้อะไร เราเข้าไปเดินเข้าไปอีกหน่อยดิ
ไม่ว่าไอ้หน้าผม
มุมเนี่ย
ถ่ายอะไรก็ถ่าย
พี่สวัสดีครับผม
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ360หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กล้องหน้าก
ล้องหน้าอย่างเดียวเหรอ
พี่บอลนี่นะใช่ใช่ครับต่อเรื่องนี้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยว ปี เดี๋ยวข้ออีกชั้นหนึ่งข้ออีกชั้นหนึ่งครับเพราะว่ามันข้ามไม่ได้แต่ปีข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้คือว่า ข้ามไม่ได้
ว่า
เอ้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่ง
เพื่อนเลย
ไปเช็ดดิเสียคลิลิก เสียคลิลิก
ไม่เป็นไร
กันพี่เลี้ยงนะกันนะ กันพี่เลี้ยงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กันพี่เลี้ยงกันพี่เลี้ยงต้องจัดการเลย
กันติดขา
ไม่เป็นไร หยุดก่อนหยุดก่อน
เติมอีกเติม